โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วนใน channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่กันใน ไอ ดี ของผมในเซิร์ฟเวอร์ที่หกร้อยสามสิบสี่กันอีกแล้วนะครับนะก็สำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาทำการเปิดของทองกันสักหน่อยละกันนะครับหลังจากที่เราเล่นหกร้อยสามสิบสามไปแล้วเปิดได้ของทองมาใช่ไหมคนดูก็แบบเอ้ยพี่พี่เปิดได้ของทองเพราะเติมหรือเปล่าแล้วได้แต่ออฟดีๆเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการตีเจ้าตะขาบกันสักหน่อยละกันนะครับแล้วก็มาเปิดของทองให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าส่วนใน channel เนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมสามารถเปิดของฟรีจากตะขาบก็ได้ออฟโหดๆเหมือนกันนะครับเออวันนี้เดี๋ยวเราจะมาตีกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับก็ขอฝากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึงสักสิบห้าไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับขอกราบขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงเลยนะครับทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest เลยนะครับที่แสนจะถูกและรวดเร็วผมขอแนะนำนี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือที่โคตรจะถูกไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ วี Free Fire หรือแม้กระทั่ง พับ จี Mobile ร้านเขาก็มีทุกคนเลือกกันอย่างมากมาย และที่สำคัญเลยร้านเนี่ยเติมเร็วมาก อย่าลืมไปใช้บริการกันได้เยอะนะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องสน Channel ด้วยนะครับ เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำการตีตะขาบกันก็ขออนุญาตอัปเดตอันดับกันสักหน่อยละกันนะครับแล้วก็วันนี้ดูกันดีกว่านะวันนี้น่าจะเป็นวันที่สิบเก้าแล้วใช่ป่ะในเซิร์ฟนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะหรือว่าเป็นวันที่สี่ของผมนั่นเองสามหรือสี่วะสามนี่แหละสามสี่วันนี่แหละนะครับ <laughs> เออจำวันไม่ได้นะคือย้ายมาอยู่เซิร์ฟนี้แล้วลืมเลยนะก็ตอนนี้อันดับของผมก็อยู่อันดับที่สี่สิบห้าของเซิร์ฟแล้วพลัง แปดแสนเจ็ดหมื่น นะครับก็ยังไม่ได้ดันพลังเพิ่มเลยเนาะวันนี้ก็จะทำการเปิดของทองแล้วก็ไปดันค่าพลังขึ้นมากันสักหน่อยละกันนะส่วนที่หนึ่งก็ยังเป็นคุณลิลินเหมือนเดิมนะครับก็คือคุณลินพลังสองล้านห้าแสนเลยนะคือบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับตรงนี้แล้วก็ที่สองเป็นคุณแบล็กใช่ไหม เหมือนจะเป็น B A K L ป่ะมันต้อง B L A K ป่ะ Black เออไม่ต้องผมขอเรียกว่า Black ละกัน Break L ป่ะเฮ้ยหรือว่า T A K เออที่เรียกว่า T A K แล้วกัน <laughs> เออก็อันดับสองก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะพลังหนึ่งล้านสี่แสนแล้วก็มีข้าวราดแกงเนาะหนึ่งล้านสามแสนก็คือพลังค่อนข้างไล่เลี่ยกันเลยแล้วจะมีแค่คุณลินคนเดียวที่แบบกระโดดข้ามฟากไปเลยนะครับตรงนี้เนาะเออแล้วก็คนอื่นๆก็ไล่ไล่เลี่ยกันอยู่นะครับตรงนี้อ่ะส่วนพันด่านก็ยังอยู่กันที่หกร้อยหกสิบหกด่านเท่าเดิมนะครับส่วนตัวละครก็ยังคงเป็นคุณลินพลังหนึ่งล้านเลยนะครับยุงสี่ดาวส่วนเราก็อยู่อันดับยี่สิบสองนะครับซอมบี้แมน ยู อาร์ แล้วก็พลังสามแสนกว่าๆนะส่วนกิวก็ยูกิวอันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับรีเบิร์ดเลเวลสี่ พลังยี่สิบเจ็ดล้านนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่นะก็ไล่ไล่เลี่ยกันอยู่ในอันดับกิวตรงนี้นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูทีมที่จะตีกันสักหน่อยดีกว่านะว่าวันนี้ผมจะใช้ทีมอะไรในการตีตะขาบนะครับก็จริงๆวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกแค่อยากจะทำการเปิดของทองให้คนดูดูเฉยๆนะครับคือแบบคนดูบอกคนดูชอบบอกว่าผมแบบไปเติมมาอะไรอย่างนี้แล้วก็ทำให้แบบได้ออฟสวยๆมา <laughs> คือผมต้องบอกก่อนว่าต่อให้จะเติมหรือจะฟรีสุดท้ายมันก็ต้องสุ่มออฟเหมือนเดิมนะครับคือมันมันไม่มีกล่องเลือกอะช่วงช่วงเปิดเซิร์ฟแรกๆมันไม่ได้มีกล่องเลือกให้นะครับก็คือแบบตามดวงเลยเนาะโอเคมาเดี๋ยวผมขออนุญาตกดเพชรเข้าหน่อยละกันนะขอสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ขอกระหน่ำสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมกดอีกสักรอบนึงนะครับถ้าเกิดได้ก็ดีไม่ได้ก็น่าจะพอแล้วนะครับยี่สิบห้า สองรอบพอแล้ว โอเคไม่ได้นะก็ได้มาเป็นกระหน่ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็มาลองดูกันดีกว่านะ ตรงนี้ก็เหลือรอบตีอยู่สามรอบนะคือวันนี้ผมยังไม่ได้ตีเลยนะครับก็ทีมที่จะใช้ก็ใช้เป็นทีมประมาณนี้เลยครับซอมบี้แมนยืนหน้ามีทัตสึมากิมีเจนอสแถวหลังก็เป็นโซนิกปู่บอมแล้วก็เป็นโจซีนะครับตรงนี้ก็จริงๆจะสลับไปไว้ข้างหลังก็ได้แต่ว่าผมน่าจะเอาแค่ประมาณนี้แหละนะคือให้ซอมบี้แมน buff ให้กับเพื่อนไปโจมตีเนาะ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองตีกันดีกว่าละกันนะดูซิว่าเราจะได้ damage แล้วก็ได้ของมาเยอะแค่ไหนกันในวันนี้นะครับจะพอได้เปิดหรือเปล่านะครับเออต้องดูกันหน่อย ก็ตรงนี้ speed ซอมบี้แมนผมก็ค่อนข้างเร็วเลยนะครับก็จะออกไป buff ให้กับเพื่อนแล้วก็สับไปก่อน สองแสนนะ แต่ทีมผมนี่คือมันแบบเขาเรียกว่าไงมันจะยังขาดตัว damage ที่แบบหลักๆแรงๆอยู่นะนอกจากโซนิกนี่ก็คือแทบจะไม่มีตัวไหนที่จะตีบอสได้แบบแรงๆเลยนะเพราะตัวอื่นคือมันเป็นตัวเคลียร์ด่านแบบตัว damage หมู่นั่นเองนะครับตรงนี้ดูซิฝังสี่เงามาปื้มเข้ามาหกแสน damage นะคือมันอาจจะเบานิดนึงนะคนดูพอดีว่าผมยังไม่ได้ build item ใหม่นะคือผมบิวแค่สองตัวละครทางส่วนของซอมบี้แมนแล้วก็ทัตสึมากิเอาไว้แบกทางส่วนของ arena แล้วก็ด่านแค่นั้นเลยนะครับส่วนที่เหลือยังไม่ได้ทำการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายเลยเนาะ แล้วตรงนี้คือเจนอสเราลงเป็นดิ้นกับพื้นแล้วนะครับเหมือนเราจะไม่ค่อย work หรือเปล่าที่เอาเจนอสมายืนหน้าตรงนี้แต่ว่ามันมีไม่ย่อทอนะก็ถ้าเกิดว่ายังไงถ้าเกิดตายเร็วไปเดี๋ยวเรามาผมทำการโยกเอาปู่บอมขึ้นมายืนแทนก็แล้วกันนะตรงนี้แล้วก็เอาซอมบี้แมนไปไว้แถวหลังเนาะ เราก็มารอบที่สองฝังสี่เงาไปบอกนี่หกแสน damage นะครับค่อนข้างแรงอยู่นะแต่ก็ยังไม่แรงมากพอใช่ไหมคนอื่นเขานี่คือน่าจะสับล้านกว่าตอนนี้ผมยังสับอยู่แค่หลักแสนอยู่เลยนะ เออตีไปนะไม่มีลูกไฟทีพอจ้วงกลับมาห้าแสนตะขาบก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยตะขาบสิบพี่ เนี่ยอันนี้คือนี่ขนาดยังไม่ใช่พุทธเข้าตะขาบนะสับเข้าไปเออสองแสน damage นะ damage อาจจะเบาๆนิดนึงนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนเข้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพอดีว่าข้างบ้านผมเหมือนจะมีงานบุญบ้านนะครับก็คือค่อนข้างเสียงดังเลยเนาะเข้าถ้าเกิดว่า ยังไงผมจะพยายามตัดให้มันไม่มีเสียงรบกวนมากที่สุดละกันนะครับถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนหลุดรอดมาก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับตรงนี้ผมจะพยายามทำให้เต็มที่ละกันนะครับให้มันไม่รบกวนการดูของคนดูไปมากกว่าที่ผมได้ยินนะตอนนี้นะครับเพราะว่าคือค่อนข้างดังเลย <laughs> เออแล้วตอนนี้เข้าสู่ turn ที่สี่แล้วซอมบี้แมนเรายังคงอยู่แต่ว่าเจนอสคือตายไปแล้วนะครับตรงนี้ยืนไม่ไหวนะ แล้วสับไปก่อนนะสามแสน damage ตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นไปฟูบุไคยาเมเต้นะครับยกขึ้นไปหนึ่งแสน damage ค่อนข้างเบาเลยแล้วก็โซนิกฝังไปฮะ ฝังสี่เงาหกแสนแปดหมื่น damage แล้วก็ตามด้วยโจซีนะครับพืบเข้าไปหนึ่งทีนะ โอ้น่าจะ damage ราวๆประมาณนี้แหละนะก็คือมีทางส่วนของ เจนอสตัวเดียวที่ตายไปนะครับตรงนี้ก็ เอาใครมาใส่แทนดี เออเราควรเอาใครมาใส่แทนเราเอานี้มาละกันนะครับนี่เอามาใส่ buff กระหน่ำให้กับเพื่อนเอ้ยเอามาใส่ buff บทขยี้กับเพื่อนนะครับตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้ละกันแล้วก็ให้โซนิกฝังเนาะน่าจะได้ไหมประมาณนี้ละกันนะให้โซนิกไปไปสร้างโล่แถวหน้า ลองดูลองดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับจะดีขึ้นหรือเปล่านะตรงนี้ ก็เปิดไปด้วย สปันแคนเหมือนเดิมครับป้าบเข้ามาสองแสน damage แล้วก็ตามด้วยทีมเขาสวนกลับมาสองแสนโอ้โห โจซีเอ้ยไม่ใช่โจซี จี โฟ ผมนี่คือแทบจะล่วงเลยนะตรงนี้สับเข้าไปติดปลดขยี้นะ เรายกขึ้นไปครับตรงนี้โอ้ยถือว่าทำออกมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเพิ่งสังเกต <coughs> คนดูดูนี่ อันนี้คือเหมือนมันจะเป็น buff เอ่อบทขยี้แบบใหม่หรือเปล่าคือผมเพิ่งสังเกตเห็นออร่านะทุกทีคือเข้ามาตีเสร็จถ้าเกิดว่าติดบทขยี้มันจะติดตรงนี้ใช่ไหมมันจะเป็นกลมๆตรงนี้เอ้ยตัวนี้คือเหมือนจะเป็นออร่าบทขยี้ปะหรือว่ามันมีมานานแล้วแต่ผมไม่ได้สังเกตแต่ผมรู้สึกว่ามันสวยดีนะเออทุกทีมันจะติดแบบเขาเรียกว่าติดมักง่ายปะที่แบบเป็นบทขยี้กลมๆตรงเนี้ยเอออันอันนี้คือเขาติดทั้งตัวเลย ถือว่าแปลกตาอยู่นะเดี๋ยวข้ามเลยละกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวดูรอบหน้าดูรอบหน้าดูซิว่าจะมีอีกไหม แต่ทีมเรานี่คือแหว่งฮะทีมหายไปหมดเลย <laughs> ทีมเรานี่คือหายกันหมดเลยครับล้มหายตายจากกันหมดนะครับตรงนี้ไม่เหลือเลย เราใครใส่เข้ามาเอาราชาใต้ดินใส่ไปเออประมาณนี้น่าจะได้ไหม ประมาณนี้น่าจะได้อยู่หรือเปล่าประมาณนี้แล้วกัน ลองดูลองดู คือตอนนี้ทีมเรามันยังไม่ค่อยแข็งมากมายเท่าไหร่นะครับก็คืออาจจะยืนไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าบอสตะขาบมันก็ค่อนข้างเก่งนะครับช่วงเริ่มเกมรอบนี้ก็ทำ damage ไปสิบสามล้าน damage นะครับก็ซอมบี้แมนน่าจะอยู่ยันจบเกมเลยส่วนที่เหลือก็น่าจะตุยกันหมดเลยนะครับตรงนี้นะก็ตัว damage หลักๆที่ทำไปก็จะมีทั้งส่วนของโซนิกทัชซอมประมาณนี้แล้วก็โซนิกทัชซอมสามตัวหลักๆส่วนรอบสุดท้ายก็เป็นซอมบี้แมนทำไปคนเดียวล้านกว่าๆที่เหลือก็น่าจะตายหมดนะ damage ไม่ค่อยขึ้นเลยตรงนี้อะประมาณนี้ประมาณนี้อะ ลองไปตีกันอีกสักรอบสองรอบละกันนะให้มันครบโควต้านะครับตรงนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้น่าจะได้ไม่น่ามีปัญหาบ้างหรือเอาโซนิกมาไว้ดีผมว่าผมเอาโซนิกมาไว้ สร้างโล่ให้กับแถวหน้าเราหนาขึ้นดีกว่าประมาณนี้จะโอเคกว่า <coughs> มาฮะตรงนี้ทำการ ดูซิว่าทีมเราจะยังตายอยู่หรือเปล่านะครับเมื่อสักครู่นี้เอาเจนอตยืนแล้วต่อให้มีไม่ย่อท้อก็ยังตายนะ รอบนี้สะบั้นไปก่อนครับสามแสนหนึ่งหมื่น damage แล้วก็ยกขึ้นไปฟูบุไค ยังไม่เตะเออ แล้วก็ฝั่งทีมเอาไปครับป้าเขาให้ดอกนี้หกแสนห้าหมื่น damage แล้วทีมก็สวนกลับมาฮะ น่าถือว่าดีนะ damage เหมือนจะไม่ค่อยเข้าเพราะว่ามีโล่ช่วยด้วยใช่ไหมแล้วก็มีคอปุบบอมด้วยนะตรงนี้ก็ หวังว่าจะยืนครบสี่ turn <laughs> จ้วงมาเท่าไหร่ที่ถึงไม่เข้าเออถือว่าดีอยู่จ้วงมาโอเคเข้า <laughs> เอ้ยไหนบอกไม่เข้า SuaNoy ไม่ใช่แหละ <laughs> คนดูบอกไหนบอกไม่เข้าเอาหลับไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะตรงนี้หายหายไปหนึ่งไม่ไม่ดีแหละผมว่าไม่ดีแล้วแบบนี้ ผมเอาใส่ไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะดีขึ้นมานิดนึงเอาโกเกสึเข้าไปยืนช่วยเนาะ ก็จะได้แบบมีตัวฮิวขึ้นมาด้วยไหมประมาณนี้จะได้อยู่ไหมเอาโกเกสึตีธรรมดาไปดีกว่า ตีธรรมดาไปแล้วก็ปู่บอมไม่ได้ออก skill หรอกมั้งก็ให้สี่สามตัวนี้ออกโอเคโกเกสึรับไปแล้ว <laughs> เฮ้ย damage มันแรงเกินไปป่ะ ผมอุตส่าห์โยกไปหลบข้างหลัง แต่จริงๆเอาพวกโจซีเอาอะไรมาตายแทนก็ได้นะแต่ว่าไม่น่าทันแล้วเดี๋ยวรอบหน้าค่อยโยกใหม่ละกันรอบนี้เอาเป็นประมาณนี้ก่อน รอบนี้เอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าโยกพวกทัดโยกพวกโจซีหลบ ลองดูรอบนี้จะได้ damage เท่าไหร่ไหนดูซิ รอบนี้โอ้โหได้แค่แปดล้าน damage นี่คือหายไปเยอะมากเลยนะครับรอบนี้ เฮ้ยไม่ค่อยดีนะโซนิกเราโซนิกเราตายด้วยแหละนะคือมันเลยทำให้มันยืนอยู่ได้ไม่ครบ turn เนาะตรงนี้ก็ น่าจะเป็นดีที่สุดแล้วแหละถ้าเกิดผมโยกปู่บอมขึ้นมาแล้วถ้าเกิดปู่บอมตายรอบหน้าก็จะไม่มีคอใช้นะคิดว่ารอบนี้น่าจะดีสุดแหละทีมนี้อ่ะไป เดี๋ยวเราลองข้ามเลยก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะคิดว่ายังไงก็น่าจะได้ ต่ำๆก็สิบล้านแหละถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับข้ามไป ดูซิจะมีใครรอดหรือเปล่าโอเคเจนอตตายเหมือนเดิม <laughs> เจนอตผมตายเหมือนเดิมนะครับตรงนี้แล้วก็เอา ไว้อย่างนี้ใช่ไหมที่ผมทำรอบก่อนอย่างนี้ปะ รอบก่อนผมทำอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะลองดูลองดู ดูซิว่า damage จะเพิ่มขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับ ถือกดข้ามไป โอเคแล้วก็โอ้โห รอบสุดท้ายเหลือแค่ซอมบี้แมนคนเดียวนะที่เหลือคือไปหมดแล้ว <laughs> ที่เหลือคือไปหมดแล้วนะคือตะขาบมันโหดเกินนะ โหดเกินไปข้ามไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ดูซิเท่าไหร่ ก็ยังคงสิบสามล้านอยู่นะครับก็รวมๆกันตีไปได้ประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าล้านนะครับไหนดูซิอันดับตอนนี้ก็ ยังไม่ขึ้นนะเลขยังบั๊กอยู่นะครับตรงนี้เอาเป็นว่าไม่เป็นไร มา เรามารับของกันดีกว่านะครับก็รับไปมุกทองมีสิบแปดก้อนแล้วรับตรงนี้อีกนะครับก็ได้ค่อนข้างน้อยเลยนะได้มาเท่าไหร่เนี่ย เหมือนจะได้มาแค่ยี่สิบสามก้อนนะคือ damage เราทำได้น้อยนะครับเนื่องจากว่าโซนิกเรามันยังไม่เก่งเนาะ ตัวนี้เลยถ้าเกิดว่าทำได้เยอะก็ยิ่งได้เยอะนะตัวนี้อุ้ยแอบแอบผิดคาดนะตอนแรกผมคิดว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้ตัวนี้คือได้น้อยอยู่นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราทำการลองแลกกันดูได้ปะมันได้เท่าไหร่ผมแลกได้ประมาณสี่ใช่ไหม แลกได้สี่มันเป็นสิบสองเหมือนจะไม่พอนะครับตรงนี้ก็น่าจะต้องแลกตรงนี้ปะอันนี้ก็ยังไม่พออีกเฮ้ย เฮ้ยไม่พอนะเนี่ยคือผมต้องมีทั้งหมดยี่สิบแปดอันซึ่งผมยังขาดอยู่ห้า อันนี้คือไม่พอนะ เราต้องไปแลกอันนี้ไหม ไหนดูซิเราแลกอะไรได้บ้างอันนี้ต้องใช้สิบห้าใช่ไหมใช้สิบห้าเราได้แค่หกเฮ้ย นี่คือผมจะเปิดของทองไม่ได้เลยปะเนี่ยทำเป็นเล่นไป เดี๋ยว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  ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว อันนี้คือแบบผิดคาดผมจริงๆนะตอนแรกคิดว่าจะแบบได้ damage ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าห้าคือไม่มีเลย damage ไม่มีเลยแล้วก็ไม่มีของทองให้เปิดเลยเฮ้ย เฮ้ยคลิปนี้นี่คืออะไรครับเนี่ยของทองหาย <laughs> อยู่ดีๆได้คอนเทนต์เฉยจะมาเปิดของทองของทองหายไปไหนอะไรอย่างงี้เออ เออ damage ไม่พอนะตัวนี้คือมีคุณเหมือนคุณสมาร์ทน่าจะเอาไปแลกการอัพดาวมาใช่ไหมสิบอันตัวนี้ถ้าเกิดว่ายังมีอยู่แล้วน่าจะสามารถแลกได้ครบพอดีตรงนี้ เออตอนนี้คือไม่พอนะ ยังขาดอยู่อีกเอ่อเท่าไหร่นะขาดมุกอีกห้าอัน ขาดมุกทองอีกห้าลูกนะเดี๋ยวซิตรงนี้คือเราใช้ได้ไหมอีกไหม เป้าหมายต้อง damage ต้องพอนะ damage ผมต้องทำได้สิบเจ็ดล้านต่อรอบ ต้องสิบเจ็ดล้านโอ้โห damage ขาดนะคนดู อุ้ยคลิปนี้นี่คือแอบ fail วะเนี่ย <laughs> เออตอนแรกว่าจะมาทำคอนเทนต์เปิดของทอง เหมือนจะได้เปลี่ยนคอนเทนต์แล้วผมว่าไปเราไปหาคนสู้แทนละกันในเมื่อวันนี้มันเปิดไม่ได้แล้ว เออไม่เป็นไรนะผมขอเปลี่ยนละกันดูซิว่าตอนนี้ผมมีของทองอะไรยังไงบ้างนะก็อัปเดตต่อจากรอบก่อนนะก็มีชิ้นหนึ่งเพิ่มขึ้นมา เอออยู่ดีๆวันนี้ได้เปลี่ยนคอนเทนต์เฉยเลยนะครับก็ เออผิดคาดเยอะอยู่นะตอนแรกคิดว่าจะทำ damage ได้แบบได้เปิดสักชิ้นหนึ่งสองชิ้นให้คนดูดูเลยนี่สรุปไม่ได้เปิดเลยสักชิ้น เออ ก็นี่น่าจะเป็นของทองผมนะคร่าวๆโดยประมาณนี้นะครับก็คือมันก็มีอยู่แต่ว่าออฟมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่มันก็พอใช้ได้มีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่ค่อนข้างสวยเลยเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มี เอ่อโจมตี damage cri ใช่ไหมก็ยังไม่ดีที่สุดนะผมก็เลยกะว่าจะเปิดกันในคลิปนี้แหละแต่คือมันผิดคาดไปหน่อยแล้วก็เลยต้องขอเวลาคนดูไปเก็บเศษเพิ่มมากันอีกนิดนึงละกันนะครับตรงนี้เนาะทุกคนวันนี้ก็ น่าจะมีโดยประมาณนี้เลยนะครับก็คือแอบผิดแผนไปนิดนึงนะครับคือตอนแรกกะว่าจะมาทำการตีตะขาบแล้วก็เอาของสุ่มสีทองมาสุ่มให้ทุกคนดูนะว่าผมเนี่ยจะมีดวงในการเปิดของทองออกช่องหรือเปล่านะครับหรือว่ามีดวงแค่เปิดหลังช่องเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้เปิดให้ทุกคนดูก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่แบบผิดแผนไปหน่อยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปเก็บเศษทองไว้แล้วก็รอทำการเปิดทางคลิปให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอโทษทุกคนจริงๆด้วยนะครับวันนี้ก็ถือซะว่ามาตีบอสตะขับเล่นๆกับเพื่อนๆทุกคนละกันนะครับเนาะโอเคนะก็ก่อนจะจากกันไปเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest อยู่นะครับผมก็ขอแนะนำนี่เลยนะครับร้านขั้นเทพนะครับเติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไร้ซึ่ง refund ที่ขั้นเทพเท่านั้นนะครับตกเฉลี่ยคูปองละเพียงแค่สามบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งคูปองมีมูลค่าห้าบาทแต่เราจ่ายแค่สามบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ